สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับเป็นการคำนวณ เลขท้าย 2 ตัวบนนะครับ ดังเช่นทุกๆงวดที่ผ่านมานะครับสลับแนวทางที่ 1 กันเลยนะครับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ ปักหลัก 10 บนนะครับ เด่นนะครับ 1 2 3 4 6 8 9 นะครับ ดับไป 0 5 7 นะครับ ส่วนปักหลักหน่วยบนนะครับ 0 1 2 3 7 8 9 นะครับ ดับไป 4 5 6 นะครับ จับประกบคู่ได้ 7 7 4 19 นะครับ ต่อไปก็จะเอาเลขดับนะครับ มาคัดกรองให้เหลือน้อยลงไปนะครับ เลขดับก็ทำสำเร็จรูปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สูตรแรกนะครับดับ 49 ครับ 94 ไม่มีนะครับ ต่อไป 45 ครับ 45 ไม่มีนะครับ 90 ครับ ต่อไป 016 01 10 16 นะครับ แล้วก็ 60 ต่อไป 12 นะครับ 12 22 21 นะครับ ต่อไป 126 12 ตัดไปแล้ว 16 ตัดไปแล้ว 26 มี 62 นะครับ ต่อไป 890 89 ครับ 89 89 80 90 ตัดไปแล้วนะครับต่อไป 5 6 7 ไม่มาด้วยกัน 56 ไม่มีนะครับ 57 ไม่มีนะครับ เหลือ 67 นะครับ ต่อไป 39 ครับ กับ 93 ครับ ต่อไป 156 15 16 ตัดไปแล้ว 56 ไม่มีนะครับ ต่อไป 04 04 นะครับ 01 ตัดไปแล้ว ต่อไป 37 ต่อไป 237 23 32 33 นะครับ 37 นะครับ ต่อไป 28 ครับ 82 ครับ ต่อไป 16 ตัดไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือชุด เด่นนะครับ 13 17 18 19 ครับ 20 29 30 31 38 41 42 43 47 48นะครับ 63 68 69 81 83 87นะครับ 91 92 97นะครับ 1 2 3 4 5 4 5 20นะครับเป็น23ชุดนะครับ สำหรับแนวทางที่1นะครับต่อไปสู่แนวทางที่2นะครับ แนวทางที่2ก็คือ นำเลขดับมาตัดเช่นกันนะครับ ตอง A นะครับกับตอง B ชนกัน2 4 7 8 0นะครับ ไม่มาอยู่ก็จะจับคู่ไว้ตรงนี้นะครับต่อไปดับ49ครับ ดับเหมือน นะดับ49นะครับ44ต่อไป45ต่อไป90 00 90ต่อไป016 01 06 16ไม่มีนะครับต่อไป12 22ต่อไป126 12 16 26ต่อไป890 89 88 89 80ต่อไป567นะครับ56 57 67ต่อไป39ครับ39ไม่มีครับต่อไป156 15 16ไม่มีนะครับ56ไม่มีนะครับต่อไป04 40 01ตัดไปแล้วนะครับ337ต่อไป237 23 27 37ต่อไป28แล้วก็16ไม่มีนะครับ แนวทางที่2นะครับ 16 กรกฎาคมนะ68 20 24 25 29 41 42 43 46 47 48นะครับ70 71ครับ72 74ครับ77นะครับ77แล้วก็78นะครับ79ครับ81ครับ82ครับ83ครับ84ครับ85ครับ86ครับ87ครับ ต่อไป02ครับ03 05 07นะครับ ต่อไปนะนี้63 69 53ครับ59 13 19ครับ อันนี้คือแนวทางที่2นะครับ ต่อไปจะมาชนกับแนวทางที่1นะครับ13ครับ ชุดแรก13ครับ ต่อไป17ครับ18ครับ1 1 9 2 0 2 9 3 0นะครับ ต่อไป31 38นะครับ41 42 43 47 48มีหมดแล้วนะครับ63 68 68นะครับ ต่อไป69 81 83 87ครับ91 92ครบหมดทุกตัวแล้วเหลือ23ชุดนะครับ ตัดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะรวบรวมมาแผ่นใหม่นะครับ ที่1บวก2 16 กรกฎาคม 68ครับ13ครับ17 18ครับ19นะครับ20 29 30 31 38 41นะครับ42 43ครับ47นะครับ48นะครับ63 68นะครับ69ครับ69นะครับ81ครับ83ครับ87 91 92 97นะครับ ชุดก็ยังมากนะครับอาจจะไม่ตรงหนังสือนะครับ อันนี้เป็นเลขสดนะครับอันนั้นเป็นเลขที่คำนวณล่วงหน้านะครับ ถ้ามันชนกันก็ถือว่าเป็นทีเด็ดนะครับอันนี้ เหลือแค่นี้สุดท้ายนี้ผมจะ เอาเลขเด่นมาดึงออกให้มันเหลือน้อยไปอีกนะครับ เด่นนะครับเดินมาตลอด3 4 8 9นะครับ3 4 8 9 3 4 8 9นะครับ มา10หน่วยบ่อยนะครับค่อนข้างบ่อยมีเปอร์เซ็นต์สูงอีกสูตรหนึ่ง3ตัวมาตัวยังไม่ผิดเลยนะครับ ก็มา10หน่วยเช่นกันนะครับชนกันที่8กับ9ครับ8กับ9นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ชุดนะครับ ถ้ามานะครับ10ชุดนะครับ ต่อไปนี้ก็กันไว้นะครับถ้าเกิด7 8 9ตัว89นะครับไม่มาคือตัวนี้คือชน89แล้วเนี่ย ไม่มาคือ37ไม่มีนะครับ37 47กันไม่อีก1ตัวนะครับเหลือแค่นี้นะครับ ซึ่งเป็นชุดบังคับหลักแล้วนะครับเหลือ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ชุดนะครับ ตรง เหลือแค่นี้นะครับ ถ้า8กับ9ไม่มาก็คือ มีกันไว้ตัว47ไว้นิดกันครับ ตัวอื่นๆนะ ก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะเป็นตัวสำรองครับ ก็ EP นี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วยกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อท่านรับรู้ ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ ขอให้แฟนทุกท่านจงโชคดีมีเงินแสนเงินล้านครับทุกท่านครับสวัสดีครับผม